หนึ่ง
มาเลยค่ะสำหรับถุงมือรุ่นนี้นะคะ บอกก่อนเลยนะคะ ดีไซน์สวยมากเคยเข้ามาแล้วรอบหนึ่งรอบนี้นะคะ พี่ๆถามหากันเยอะมากเลยเลยเอาเข้ามาให้นะคะ กับ Pan Supremo Junior จ้า รอบนี้เข้ามาเจ็ดสีจุกๆเลยนะคะ คุณพี่การตัดเย็บของเขาเนาะเป็นแบบ negative cut นะคะ กระชับนิ้วสุดๆไปเลยแล้วดีไซน์สวยค่ะรุ่นนี้ โฟมหน้ามือนะคะ เป็นโฟมเยอรมันนะคะ คุณพี่ soft latex แต่หนาแค่ สาม มิลนะคะ รุ่นนี้ นุ่มหนึบรับบอลดีนะคะ รุ่นนี้ไม่มี finger safe ให้นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้ถุงมือแบรนด์แพนนะคะ ราคาเบาๆจัดตะกร้านี้มาได้เลย สวมใส่นะคะ ลงเล่นเอาไว้ใช้ซ้อมกันได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้เนาะสีเยอะมาก สีนี้กับสีเขียวคือจึ้งนะคะ คุณพี่จ๋าใส่รัดข้อมือหนึ่งรอบนะตัวนี้ ใครสนใจรีบกดกันเข้ามาได้เลย ปกตินะคะ ราคาคุณพี่จ๋าอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ นะคะ วันนี้ไม่ขายเนาะคุณพี่จ๋า ยิ่งคุณพี่กดสั่งซื้อคุณพี่ในไลฟ์นะคะ บอกเลย ห้าจุดห้า คูปองจัดหนักจัดเต็มเหลือเพียงคู่ละ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นจ้า สนใจนะคะคุณพี่เข้ามากดสั่งซื้อกันได้เลย เจอกันในไลฟ์ได้เลยนะคะ รุ่นนี้มีจำนวนจำกัดด้วยของเพิ่งเข้ารีบกันเลยจ้า